สวัสดีครับพี่น้องครับผมทางช่อง YouTube นะครับผม ทางช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม มาถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม อยู่กับสวนกล้วยสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม พิกัดอยู่บ้านหนองเดือตำบลบ้านโคกอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ถ่ายบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาให้เบิ่งนะครับผม นี่หลังปลูกกล้วยได้เดือนหนึงแล้วครับผม กล้วยอายุเดือนหนึงนะครับผม กล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม ใส่ปุ๋ยครับผมใส่ปุ๋ย เร่งรากเร่งลำต้นนะครับผม นี่ครับผมเป็นปุ๋ยผสมสูตรนะครับผม ปุ๋ยผสมสูตรนี่นะครับผม ใส่ก่อนฝน จะมานะครับผม เพราะว่าเมื่อนี้ก็เป็น บรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับผม บรรยากาศฝนตกลิ้น ครับผมนี่ก็จะมีน้ำ อยู่ตรงไฮ่ตรงนานะครับผมนี่ หลังจากที่ได้ปลูกกล้วยไปก็ได้ว่านเขา ครับผม ได้ว่านเขานำ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งปลาใหญ่ครับผม ว่าจะได้ตัดขาย นะครับผม บ่ช้าก็เร็วๆนี้นะครับผม เพราะว่ากล้วย มีความตึงขึ้นมานะครับผมมีความตึงขึ้นมาอยู่ มื้อนี้ผมก็จะได้ลงไปเบิ่ง ครับผม เพราะว่าอายุเพิ่นใกล้จะฮอดแล้วครับผม เพราะว่าปกติแล้ว8 เดือน ก็จะได้ตัดนะครับผม8 เดือน รวมๆแล้ว8 เดือนนะครับผม เพราะว่ากล้วยนี่บ่ถึงฮอด9 เดือนนะครับผม ตามที่ได้ปลูกมา เพราะว่าเฮานับ ตั้งแต่เฮาปลูกนะครับผมตั้งแต่นับ หลังจากปลูกมา รวมๆแล้ว ตกปีตกเครือนะครับผมอยู่ประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับผม6 ถึง 7 เดือน ก็จะมีปีมีเครือตกลงมานะครับผม ก็ได้ทำการค้ำ ครับผม นี่ก็จะเป็นร่องน้ำเป่งออกจาก มองบริเวณอันนี้นะครับผมบริเวณ ไฮ่นาครับผม นี่ บ่ว่าจะเป็นนั่น ในคลองของสวนกล้วยนะครับผม ในคลองสวนกล้วยน้ำ เพราะว่า น้ำค้างไหลก็บ่ดีครับผมใบเหลือง เป็นอาการใบเหลือง ขึ้นเต็มสวนเลยนะครับผม เพราะว่ากล้วย หอมทองนี่เฮา ปกติแล้วบ่ค่อยมักน้ำขังนะครับผม ถ้าน้ำขัง อาจจะส่งผลเสียได้นะครับผม อาจจะส่งผลเสียได้ เพราะว่า มันจะเฮ็ด ให้ต้นกล้วยเฮาใบเหลืองนะครับผม เหมือน คล้ายๆว่ากล้วยจะตายน้ำนะครับผม เหมือนกล้วยจะตายน้ำ แล้วเพิ่นบ่มัก ที่หึมเกินไปนะครับผม บ่มักที่ชุ่มน้ำนะครับผม ความหมายของผมนะครับบ่มัก เป็นที่ชุ่มน้ำน้ำขังนะครับผม แต่ว่าบอกถึงเรื่องมักน้ำนี่มักนะครับผม มักน้ำอยู่ ถ้า เบิ่งเฮาต้องเบิ่งหน้าดินเฮานำนะครับผม ในช่วงหน้าฝน ว่าหน้าดินเฮามันอยู่ประมาณใดนะครับผม เป็น ประมาณว่า ดินเฮามันอุ้มน้ำบ่หรือว่า แค่ชุ่มชื้น นะครับผม หรือว่าชุ่มหลายเกินไปก็บ่ดีนะครับผม เฮาต้องเบิ่ง ความอุดมสมบูรณ์ของสภาพดินเฮานำนะครับผม ครับนี่ครับผมแต่ละหวีแต่ละเครือนะครับผม นี่เลยครับผม บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับผมกล้วยกำลังไง กำลัง ตึงครับผมนี่คือจังสี่ก็แตกแล้วครับผมนี่ ก็พ่อได้ตัดแล้วครับผม นี่ กล้วยนี่พ่อตัดแล้วครับผมนี่ เพราะว่าก่อนแรกๆเลยครับผมนี่ บ่ได้ทำการไม้ไว้นะครับผม เพราะว่าช่วงนั้นบ่ค่อยมีเวลา ได้ลงมาไม้นะครับผมเพราะว่า เล็งไอ้ค้ำกล้วยนะครับผม ออกแรกๆก็ถือว่าออกได้หลาย ชุดอยู่นะครับผมออกได้หลายชุดอยู่ ครับผม นี่ครับผม เพราะว่า แรกๆบ่ได้ทำการไม้ไว้เลยครับผม มีเวลาหน่อยนะครับผม ในการเข้าสวนกล้วย นี่ บ่ว่าจะเหลืองก็มี พวกเหลืองพวก ตึงกลายแล้วครับผม เพราะว่ากล้วยนี่ปลูกในช่วงหน้าแล้งนะครับผมบ่ต้องตกใจนะครับผมปลูกช่วงหน้าแล้งอาจจะให้ผลผลิตบ่ได้ ตามเป้าเฮานะครับผม ปกติ จะให้ได้6 ถึง 7 หวีนะครับผม6 ถึง 7 หวี อันนี้ได้ประมาณ4-5 หวีนะครับผม เพราะว่ากล้วย ปลูกในช่วงหน้าแล้งนะครับผมบ่ต้องตกใจนะครับผม บ่ต้องตกใจเพราะว่าเฮาเฮ็ดในช่วงหน้าแล้ง ตอนนี้ก็ตึงแล้วครับผม ก็ดีตึงแล้วมีความเหลืองขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเพิ่นเกินกำหนดตัดแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าผมก็จะได้บ่แม่นมื้อนี้กับมื้อหน้านะครับผม ผมก็จะได้ทำการตัดลงไปขาย ครับผม ขายให้พ่อค้า ละแวกใกล้เคียงก่อนนะครับผม เมื่อวานเพิ่นก็ได้โทรมาอยู่นะครับผมก็ได้ รับทราบไปแล้วครับผม ได้รับทราบไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานบ่ว่างนะครับผม ผมเพิ่งกลับมาแต่ทางอุบลผมก็ พาพี่น้องไป กราบไหว้ องค์ปู่ย่านะครับผมอยู่ อำเภอบันดุงนะครับผม วัดคำชะโนดนะครับผม ก็ได้ไปมากครับผมเมื่อวาน เมื่อนี้ก็ได้มีเวลาลงสวนมา เพราะว่ากล้วยมีความเหลือง ขึ้นมาครับผม อาจจะเป็นผลเสียต่อ ทางสวนเฮานำนะครับผม เพราะว่าผมได้ เพิ่งมาดูแล เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ ยากครับผม พ่อแม่เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้มีเวลาลงมาเบิ่งครับผม ตึงหลายเครืออยู่ครับผมทั้งตึงทั้งเหลืองพุ่นละ ผมก็จะได้ทำการตัด บ่เป็นมื้อนี้ก็ คงมื้ออื่น ถ้าเปลี่ยนไปมื้อนี้ผมก็จะตัดลงครับนี่ ผมก็จะตัดลง เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกลิ้น อากาศดีครับผมฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นนะครับผม กินข้าวเช้าแล้วผมก็ได้ลงมา พามาเบิ่งครับผม กล้วย แต่ละเครือแต่ละหวีครับผม สมบูรณ์ส่ำใด เพราะว่า เป็นกล้วยช่วงหน้าแล้งครับผมปลูกช่วงหน้าแล้งบ่ต้องตกใจครับผม เพราะว่าหน้าแล้ง หลังจากเลี้ยง ลำต้นเพิ่นมาแล้วนะครับผม ความสมบูรณ์เพิ่นอาจจะบ่ 100% นะครับผม เพราะว่าปลูกกล้วยช่วงหน้าแล้งนี่ ต้องมันระวังเลยครับผมคือน้ำนี่อย่าให้ขาดเลยครับผมปลูกกล้วยช่วงหน้าแล้ง แต่ถือว่าผมผ่านจุดนั้นมาได้ก็ถือว่าโอเคครับผมโอเคอยู่ปลูกกล้วยช่วงหน้าแล้งขายช่วงหน้าแล้งครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเพิ่งทดลองปลูกนะครับผมเพิ่งทดลองปลูก หลังจากที่ผ่านมานะครับผม ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ ค่อนข้างมากครับผม ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างมากอยู่เพราะว่าเราปลูก กล้วยช่วงหน้าแล้งเราต้องเฝ้าระวังในเรื่องของหน้าดินเราแห้งนะครับผม หน้าดินเราแห้ง ส่งผลเสีย ตรงนี้โดยตรงเลยนะครับผมกล้วยช่วงหน้าแล้ง เพราะว่ากล้วยนี่มัก เป็นพืชที่มักน้ำอยู่ครับผม กล้วย มักน้ำครับผมกล้วยหอม บ่ว่าแต่ละชนิดนะครับเนาะ บ่มีแต่กล้วยหอมหรอกครับ ที่มักน้ำ เป็นพืชที่ น้ำขาดบ่ได้ครับผม แต่ว่าอัน ผลเสียนี่คือว่า หมองใดเหื่อมหมองใดชุ่มน้ำเกินไปนี่ก็บ่ดีครับผมกล้วย เราต้องเปล่งออกน้ำขังบ่ได้นะครับผม เว้าไปประมาณนั้นนะครับผม น้ำขังบ่ได้เลย กล้วย ให้ ดินเฮาพอดีพองามนะครับผม สภาพของหน้าดิน ตอนนี้ก็บ่มีหญ้าแล้วครับผม ตัดหญ้าออกไปแล้ว อาจจะเป็นต้นเพิ่น ปกคลุมนะครับผม ปกคลุมไว้นำ เพราะว่าตัดหญ้าช่วงนั้น หญ้าบ่มีครับผม ตัดหญ้าออกไปแล้วหญ้าบ่มี แต่ถือว่าดีครับผม บริเวณรอบสวนเฮาสะอาดสะอ้านดีนะครับผม อยู่ในสวน แถวยาวเลยครับผมนี่ รวมๆแล้วเฉพาะแปลงนี้นะครับผมอยู่ประมาณ ไร่เศษๆครับผม อยู่ประมาณไร่เศษๆนี่แหละเกือบ 2 ไร่ รวมๆแล้วครับผมนี่ จุดที่ผมยืนอยู่นะครับผม ประมาณเกือบ 2 ไร่ครับผมนี่ ฝากกดติดตามไว้นำในเด้อครับพี่น้องครับผม ที่เขามารับชมหรือว่าเขามาติชมนะครับผม ติชมกันได้นะครับผม ในเรื่องการปลูกกล้วยนะครับผมกล้วยหอม สายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม กล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผมพิกัดอยู่บ้านดอนเดือตำบลบ้านโคกอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม หรือว่าโทรเข้ามาหาเบอร์ผมก็ได้นะครับผม 087 879 8982 087 879 8982 หรือว่าโทรเข้ามา ถามความรู้ ก็ได้ครับผม ข้องใจแนวใดหรือว่า มีปัญหาในการ ปลูกกล้วยครับผมโทรเข้ามา สอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม ประสบการณ์ทางสวนผมก็ ร่วมๆ ประสบการณ์ ประมาณ 4-5 ปีได้นะครับผม ประสบการณ์ในการปลูกกล้วยพ่อบอกกล่าวให้พี่น้องนะครับผม บอกกล่าวให้พี่น้องได้รับทราบได้อยู่นะครับผม ในเรื่องของการปลูกกล้วย ครับผมความรู้บ่ได้หวงแหนครับผม ความรู้บ่ได้หวงแหน มีหยังเขาก็แนะนำกันได้นะครับผมทั้ง เพื่อนเกษตรทุกๆท่านนะครับผม แนะนำคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม ในเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับผม ทางสวนกับบ่มี ในเรื่องติดใจ นะครับผม เป็นที่ ความพึงพอใจนะครับผมกับ เพื่อนเกษตรทุกๆท่านนะครับผม มีความพึงพอใจนะครับผมที่ จะบอกกล่าว ให้พี่น้องนะครับผม ได้สรรหาสิ่งดีๆนะครับผมได้สรรหาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเฮานะครับผม เพราะว่า ในการรัก ปลูกกล้วยหรือว่าปลูกต้นไม้อิหยังก็แล้วแต่นะครับผม เป็นสิ่งที่ดีมากครับผม กับการปลูกกล้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝาก ไว้เป็นแนวทางให้กับ เพื่อนเกษตรทุกๆท่านนะครับผม ที่กำลังมองหาอยาก จะปลูกพืช ชนิดใดนะครับผมที่เฮา มีความมักความชอบนะครับผม เฮาต้องมีความมักความชอบนะครับผม จึงจะปลูกได้นะครับผม ว่าแต่บ่ขี้คร้านบ่ อันนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเรื่องติดในเรื่องขี้คร้านนี่ เฮ็ดไปบ่รอดครับผม ก็ถือว่าเฮ็ดไปบ่รอดเลยครับผม เฮาต้องมีความขยันหมั่นเพียร เอาไว้นะครับผม บ่ว่าจะ ปลูกในเรื่อง พืชด้านใดนะครับผม หาเลือก ชนิดดีๆครับผมปลูก ทางสวนผมก็มีแต่ชนิด มีชนิดเดียวนะครับผมมีแค่กล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม พวกกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยเล็บมือนาง ทางสวนบ่ได้ปลูกนะครับผม เพราะว่าเน้นแต่เรื่องกล้วยหอมทองนะครับผมเป็นหลักนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ ขอฝาก ท่านผู้ชม เบิ่งไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผมทางช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอนอบน้อม ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม